และอีกครั้งแล้วสินะ เกมภาพลวงตาที่ยอดเยี่ยมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว คาดเข็มขัดนิรภัยของคุณและจับแน่นๆล่ะ เราจะไปกันแล้ว ดูดอกไม้พวกนี้สิ สวยใช่ไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพื้นหลังสีเทาที่ดูเยือกเย็นนั่น แต่ลองตั้งใจมองสิ่งสำคัญที่อยู่ตรงกลางสิ คุณเห็นว่าพวกมันดูมีขนาดต่างกันหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นลองดูอีกครั้ง พวกมันเหมือนกันเลย ทั้งหมดนี้เป็นเพราะกลีบที่อยู่รอบๆกลีบที่ใหญ่กว่า จะทำให้ตรงกลางดูเล็กลง และในทางกลับกันด้วย แม้แต่การดูภาพระยะใกล้ก็ยังไม่ช่วย แต่คุณลองไม่มองที่กลีบดอกไม้แล้วลองดูอีกครั้งสิ ไปที่รูปถัดไป ดูผนังนี่สิ พวกมันแบนหรือเปล่า ผมพนันได้เลยว่าคุณจะเห็นว่ามันเป็นคลื่นเล็กน้อย เหมือนกับว่ามีหลุมบ่ออยู่ในนั้น เอฟเฟกต์นี้ได้มาจากการผสมผสานของสีที่ตรงข้ามกัน การไล่ระดับสีภายในสี่เหลี่ยม และสี่เหลี่ยมเล็กๆภายในอันที่ใหญ่กว่า การมีสีที่ตัดกันทำให้การรับรู้ของเรายุ่งเหยิง และทำให้สี่เหลี่ยมดูเหมือนลูกบาศก์หรือรูปร่างสามมิติอื่นๆในขณะที่ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่พื้นผิวเรียบๆ พักสายตาของคุณสักหน่อย แล้วมองไปที่ทิวทัศน์ที่สวยงาม โอ้ยังไงก็เหอะ เราจะไปยังภาพที่ยากกว่านั้นอีก เอาล่ะ เตรียมความพร้อมสำหรับห้องถัดไป และอย่าเปิดตาของคุณเอาไว้ คุณจะต้องใช้สายตาอย่างมากเลยล่ะ จำได้ไหมที่บอกคุณว่าผนังดูเหมือนเป็นคลื่นในห้องก่อนหน้านี้ ลืมมันไปซะ นี่ต่างหากที่ควรเรียกว่าเป็นคลื่น แม้ว่าคุณจะจ้องไปที่จุดจุดเดียว แต่รูปแบบก็ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวอยู่ และถ้าคุณเปลี่ยนไปมองที่อื่น ก็อย่าเพิ่งตาลายล่ะ ทั้งสี่เหลี่ยมและจุดมีสีที่ตรงข้ามกัน ดังนั้นสมองของคุณจะประมวลผลข้อมูลได้ไม่เร็วพอ ตอนนี้ถ้าคุณมองไปข้างหน้าในอุโมงค์นี้ คุณจะเห็นหลายสีพันกัน และหมุนวนไปมาเป็นเกลียวที่ดูน่าฉงน มันมีกี่สี ผมบอกคุณได้ มีสีม่วง สีส้ม และสีเขียว นั่นคือ3สี ถ้าคุณเห็นสีฟ้าหรือสีชมพู แสดงว่าดวงตาของคุณกำลังหลอกคุณอยู่ สีพิเศษทั้งสองนี้อาจปรากฏขึ้นอีกครั้ง เนื่องจากการปะทะกันของสีในอุโมงค์ ถ้าคุณมองของสีเขียวสัก 2-3 วินาที และเปลี่ยนมามองที่พื้นผิวสีขาว คุณจะเห็นสีม่วง และในทางตรงข้ามก็เช่นกัน และเมื่อพวกมันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ก็จะหลอกสมองของคุณ ให้เชื่อว่าเป็นสีอื่นได้ เอาล่ะ นี่คือห้องทรมานห้องเล็กๆ ของผู้รักความสมบูรณ์แบบ หรือว่าไม่เล็กนะ ดูลวดลายบนผนังดีๆ แค่มองเฉยๆสัก 2-3 วินาที ถ้าพวกมันยังดูไม่ขนานกัน แสดงว่าคุณยังมองไม่ดีพอ เพียงแค่ลบเส้นตัดสั้นๆ ออกจากสมองของคุณ และคุณจะเห็นว่าเส้นที่เหลือไม่ได้ตัดกัน เอฟเฟกต์นี้เกิดจากเส้นสั้นๆ ที่คุณเพิ่งลบออกไปจากหัว คุณคงเดาได้อยู่แล้วนะ แต่คราวนี้ผมจะแสดงภาพลวงตาอีกครั้ง มีวัตถุเพียงชิ้นเดียวที่ควรค่าแก่การมอง และเมื่อคุณมองมันทั้งหมดแล้ว คุณจะลบภาพมันออกไปไม่ได้ มันดูเหมือนเสาธรรมดาธรรมดากลางห้องใช่ไหม ตอนนี้ให้มองไปที่ด้านข้างแล้วบอกผมว่าคุณเห็นอะไรแปลกๆเกี่ยวกับมันหรือเปล่า หน้าสองหน้าจากทางซ้ายและขวาจะหันเข้าหากัน ไม่ว่าจากมุมใดก็ตาม ใช่พวกนั้นแหละ ตอนนี้พยายามลบภาพนี้ออกจากสมองและตาของคุณ ทำไม่ได้เหรอ ผมก็เหมือนกัน ไปต่อกันเถอะ ที่นี่ไม่มีอะไรให้ดูแล้ว โอเค อันนี้คุณเคยเห็นมาแล้ว คุณอาจจะเดาได้ว่ามันเกี่ยวกับอะไร ในนี้มี3สี สีขาว สีม่วง และสีเขียว โดยที่อีกสีหนึ่งอยู่นอกขอบเขตการมองเห็นของคุณ บอกผมในคอมเมนต์หน่อยว่าคุณเห็นสีอะไร สำหรับผมมันเป็นสีชมพูอีกแล้ว หรือว่าสีฟ้านะ ไม่ ชมพูแน่ๆ คุณมองไม่เห็นเหรอ ก็ตรงนั้นไง ไม่เอานะ เอาล่ะ ตอนนี้คุณต้องมองตรงหน้าคุณ โดยเฉพาะที่กรอบสีเทาที่อยู่รอบๆราง ส่วนด้านซ้ายและด้านขวาเป็นเฉดสีเดียวกัน หรือต่างกัน เมื่อเสาทรายพังลง คุณจะเห็นว่ามันเป็นสองส่วนของกรอบเดียวกัน โดนหลอกแล้วสินะ แต่ช่องสี่เหลี่ยมสีเทาบนผนังสีขาวและสีดำด้านข้าง ก็มีเฉดสีเดียวกันเช่นกัน เพื่อคุณสงสัย ไปที่ห้องถัดไป ผ่านทางเดินแปลกๆนี้ และวัตถุที่ต้องให้ความสนใจคือกำแพงสีสันสดใสทางด้านซ้าย ผมจะเลื่อนไปทางซ้ายและขวา เพื่อให้คุณเดาว่ามีอะไรผิดปกติ หรือไม่ก็ดูด้วยตาของตัวคุณเองสิ เนื่องจากเป็นภาพลวงตา คุณอาจสังเกตเห็นแล้วว่าไม่ว่าคุณจะไปทางไหน ภาพบนผนังดูเหมือนจะเคลื่อนไหวไปมา ยังจำภาพวาดหน้าขนลุกที่ดึงดูดสายตาคุณ ไม่ว่าคุณจะยืนอยู่ที่ไหนได้ใช่ไหม นี่คือเอฟเฟกต์แบบเดียวกัน ซึ่งเกิดจากการใช้มุมมองอย่างชาญฉลาด เสาที่สั้นลงไปด้านข้างนั้นเป็นสาเหตุ แถบสีดำและสีขาวที่ตัดกันทำให้ภาพดูเป็นสามมิติโดยไม่ได้ตั้งใจ ในขณะเดียวกัน รูปแบบยังดูเหมือนได้ทั้งพีระมิดและหลุม ขึ้นอยู่กับว่าคุณมองมาจากที่ไหน ยังงงตาแตกไปซะก่อนล่ะ ได้โปรด ภาพลวงตานี้ไม่เกี่ยวกับการมองเห็นสีอื่นๆที่ไม่มีอยู่จริง แต่คุณยังต้องมองที่สีเดียว คือสีเขียว เห็นเส้นนั้นไหม ขึ้นอยู่กับสีอื่นๆที่อยู่ถัดจากสีเขียว พวกมันดูเหมือนจะมีสีอ่อนหรือเข้มกว่า บนผนังที่มีสีขาวเด่น แถบสีเขียวจึงดูสีสดและสว่าง แต่ด้านหน้าที่ไม่มีสีขาว สีเขียวจะเข้มกว่ามาก หรือดูเหมือนจะเป็นแบบนั้น แต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนกันหมด พักสายตากันอีกครั้งนะ ตอนนี้มองตรงหน้าคุณอีกครั้ง อย่าไปสนใจกำแพง แม้ว่ามันจะสวยมากก็เถอะ เห็นซุ้มประตูหรือเปล่า ทั้งสองส่วนดูเหมือนจะไม่ตรงกัน และไม่เชื่อมต่อกันอย่างชัดเจน หากคุณนำเสาทรายออก ใช่หรือเปล่านะ ในความเป็นจริงแล้ว นี่คือส่วนโค้งเดียว และการเอาเสาออกไปจะทำให้คุณเห็นได้ด้วยตาของคุณเอง และอีกครั้งสีเขียวกำลังเล่นกลกับตาของคุณ มันเป็นภาพเดียวกันแต่มีลวดลายที่ต่างกัน ที่จริงแล้วแถบสีเขียวทางซ้ายและขวาของเพดาน ดูเหมือนจะมีเฉดสีที่ต่างกัน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย สิ่งที่ทำให้ดูแตกต่างกัน คือการเทียบเคียงต่างหาก ในทางด้านซ้าย ส่วนสีเขียวจะแทนที่ส่วนสีดำ ในขณะที่ด้านขวามันจะวางอยู่ระหว่างส่วนสีดำ เช่นเดียวกับบล็อกบนผนังอย่างชัดเจน และก็นั่นแหละ การเดินทางที่ชวนให้หลงไหล รอบๆภาพลวงตาที่น่าเหลือเชื่อได้สิ้นสุดลงแล้ว และเราจะกลับขึ้นไป หวังว่าคุณจะมีความสุขนะทุกคน ผมว่าผมจะอ้วกแล้วล่ะ